คงไม่ไหว คนเดียวคงไม่ไหวนะคะ ต้องมีคนช่วย ต้องมีคนช่วย เพื่องานบางคนก็ซอยกันทั้งครอบครัว ขอบคุณมากๆ ค่ะ เก้าสิ้น อันนี้น้อย แปด อย่าไปเชื่อ อย่าไปรับ เบอร์ 8 หูมาหูจักเฮาแต่ยามเผิง ไม่ได้รู้จักกันเลย โทรเคยซื้อเขา เขาก็ทักมา ทักมาก็บ่ค่อยได้สนใจอิหยัง เพราะว่าบ่มีเวลา มีเวลาตอบแต่เพื่อนแหละ ปานนั้นก็ยังตอบบ่หมดบ่แล้ว ขอบคุณนะ AI นะ ขอบคุณ AI มากๆ นะ ขอบคุณมากๆ ทำงาน ตรงขอบๆ นั่นน่ะ เอาลงข้างล่างหรือว่าเอาขึ้นข้างบน
ข้างล่าง
มื้อเช้าก็ได้ไลฟ์น้อยเดียว หลวงพ่อมา ไลฟ์ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง โทรมาอีกแล้ว ไม่รับ ฉันทำงานอยู่ โทรมาอยู่หั่น มันบ่ทันหมดก็อย่าฟ้าวโทรมาหลายเถิด มันก็ยังพอกินอยู่ บางเทื่อก็เพื่อนร่วมห้องทุกๆ คน ผ่านไปผ่านมาแวะได้ ผ่านไปผ่านมาแวะได้นะคะ ยินดีต้อนรับ เปิดบ้านไว้รออยู่นะคะ แดดแรงมาก แดดแรงมาก ว่าคนบางคนมาตอบได้หมดซุคน มันแม่นอยู่บ่ สิตอบได้หมดซุคนอยู่บ่ มื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งบ่แม่นน้อยๆ เด้ คนดังจัง บ่เป็นหยัง บ่ได้ไปบ้าหม่องอื่น บ้าอยู่ในงาน <laughs> บ้าเกี่ยวกับงานไม่เป็นไรนะคะ เนาะ แต่ว่าบ่แม่นกินได้หลาย กินได้น้อยเดียว พี่บ่ได้เดือดร้อน บ่ได้อิหยังนั่นนะ เพิ่นก็ปิดโหมดมืออาชีพไป แล้วก็เข้ามาหา สวัสดีค่ะ ให้ปิด ไม่รู้จักไปคุยกับมันทำไมวะนะ ฮะ มาในลูก กดคอมเมนต์ให้แล้วแต่ เรากดเป็นอย่างเดียวดอก เราคอมเมนต์ให้บ่เป็น เรา ป.4 เราบ่ค่อยรู้เรื่องอยู่หั่นล่ะพี่น้อง เซาซี้ เซาซี้คัก คนขายของค่ะ บ่เซาซี้ก็บ่ได้ลูกค้าแม่นบ่ หน้าเฟซเลยนะ ขายนั่นขายนี่สารพัด แต่เดี๋ยวนี้ยายอ้วนบ่ค่อยเห็นแล้ว ยายอ้วนบ่ค่อยได้เข้าไปหน้าเฟซปานใด เข้าพ่อกับแม่กิน ลูกสาวสั่งมาให้นะคะ ยาเขาพาหลับ ยาไมเกรน ก้มหลายๆเส้นเอ็นคอกล่อมเฮาอยู่หั่นล่ะ กล่อมนั่นกล่อมนี้กล่อมนั่นกล่อมนี้ บางคนก็ เห็นบ่เสีย ต้องไปหาตรวจสอบว่าเจ้าของเอง ว่าตัวใดมันผิดมันเข้าข่ายมันอันนี้ อย่าอ้วนจ้าพี่น้องสุโขสุคนแวะได้จ้าแวะได้จ้า ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะยินดีต้อนรับมากค่ะ ว่าคนบางคนมาตอบได้มาสุคนมันแม่นอยู่บ่สิตอบได้มาสุคนอยู่บ่มื้อหนึ่งบ่แม่นน้อยๆเด้ คนดังจำหายอีกพอมาตอน ยามมื้อแลงขึ้นมาอีกขึ้นสีเขียวมาอีก ดีใจมากๆขอบคุณทการสุโพสวัสดีจ้าน้องสาวสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะมาเปิด สวัสดีค่ะอันนี้ ขึ้นมาหอดหัวเฮ็ดให้ปวดหัว เส้นบ่ดีละเส้นบ่ดีละพี่น้องเส้นเอ็นบ่ค่อยดี ก้มหลาย แม่นดอกเด้อแป้งนี่เอ้ย มันบ่แม่นมันบ่แม่น ผ่านไปผ่านมาแวะได้เด้อจ้าเพื่อนทุกคนผ่านไปผ่านมาแวะได้ยินดีต้อนทำเพราะฉะนั้นต้องทำให้มันเต็มที่นะคะ ทำให้มันเต็มที่เดี๋ยวมันก็จะไปได้สวยนะคะ แต่เขาเฮ็ดงานก็เสียงดังหนวกหู เขาเครื่องปั๊มดังตึมตึมตึม หนวกหูก็ลงมาก็เลยไหลไปได้ต้อง ยาเขาพาหลับ ยาไมเกรน ก้มหลายๆเส้นเอ็นคออันนี้ ขึ้นมาหอดหัวเฮ็ดให้ปวดหัว เส้นบ่ดีละเส้นบ่ดีละพี่น้องเส้นเอ็นบ่ค่อยดี ก้มหลาย มันง่วงเนาะยามันพาง่วงพาหลับ ก็เลย หลับอย่างเดียวตัวบัด กล่อมเฮาอยู่หั่นล่ะ กล่อมนั่นกล่อมนี้กล่อมนั่นกล่อมนี้ บางคนก็ เห็นบ่เสียเก่าเลยพี่น้อง จักยายอ้วนจังได๋จังมา กินข้าวก็บ่ได้กินหลวงหลายปานใดแต่ว่าอ้วนอ้วน อ้วนอ้วนมากอ้วนมากเป็นเพื่อนเฮามาแต่ด้นแบบฮู้จักเฮามาแต่ด้นนะสิให้เฮาฮู้เฮาบ่ฮู้จักก็สิกุมให้เฮาฮู้จักเอาแล้ว ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนก็ได้บ่หลายยังบ่ทันได้หลาย รักษาสุขภาพเจ้าของก็เด้อพี่น้องเด้อเยอะๆแล้วก็ไลฟ์สดด้วย ช่วยให้ช่องกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะคะกลับมาเหมือนเดิมแล้วค่ะ ช่องยายอ้วนเขียวหมดแล้ว แล้วก็หัวไปทั้งสางนะหัวไปทั้งสางมันก็เลยไข้ งานพวกนี้เมื่อก่อนบ่เคยเฮ็ดนี่งานเก่าเลยพี่น้อง แล้วยายอ้วนจังได๋จังมา กินข้าวก็บ่ได้กินหลวงหลายปานใดแต่ว่าอ้วนอ้วน อ้วนอ้วนมากอ้วนมาก ผ่านไปผ่านมาแวะได้ผ่านไปผ่านมาแวะได้
ดู
ตรง
ดินมันแน่นแล้ว
ขอบนั่นน่ะ เอาลงข้างล่างหรือว่าเอาขึ้นข้างบน
ข้างล่าง
ดีนะคะ มันก็เป็นตาแสบอยู่พี่น้อง ชิ้นใหญ่ๆน่ากินน่ากิน เศร้าสีลูกค้าอยู่หั่นแหละ บางเทื่อโทรมาหลายเฮาก็รำคาญ เขาว่าบ่เขาว่าบ่ ก็โทร คุยกับมันโดนๆก็สิหลงคารมมันเด้ มันบอกให้เฮ็ดจังใดก็เฮ็ดนะเงินหายหมดเด้อพี่น้องเด้อมันยังเด้ สู้ๆกันไปเด้อพี่น้องผ่านไปผ่านมาแวะได้เด้อจ้าเด้อ ผ่านไปผ่านมาแวะได้ว่ากี่โมง เฮ้ย6 โมงแล้วนี่หว่า ก็ต้อง เป็น ตอบอยู่ตลอดเวลานะ พักกับพักได้จะเข้า พักจะเข้าผิดนะก็ลงคลิปไปหลายๆ แล้วก็สิลบความผิดให้เอง <laughs> ลงคลิปไปเยอะๆนะคะพี่ก็ต้อง เป็น ตอบอยู่ตลอดเวลานะ พักกับพักได้จะเข้า พักจะเข้าจักเทื่อเลยบ่ได้เบิ่งจักเทื่อเลย ไม่ได้ดูเลยไม่ได้ดูเลย มาคุยแต่กับหมู่กับพวกนี่แหละมาตอบเช้า ยาก่อนนอนนี่ยาก่อนนอนมันสิง่วงครับ กินตั้งมื้อคืนฮอดมื้อมื้อก็ยังบ่หายง่วง บัดนี้ก็มากิน เพราะว่ามันเป็นงานของมันคือการงานมิจฉาชีพ <laughs> มันก็ต้องเฮ็ดให้มันสำเร็จนะพี่น้องอย่าไปเชื่อมันหลาย เยอะแล้วก็ไลฟ์สดด้วย ช่วยให้ช่องกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะคะ กลับมาเหมือนเดิมแล้วค่ะ ช่องยายอ้วนเขียวหมดแล้วบ่ค่อยได้ไปเบิ่งหน้าเฟซเลยว่ามัน เขาขายอีหยังบ่เห็นคนขายของบ่ค่อยเห็น เห็นแต่หมู่ในเฟซนะกันนี่แหละ เห็นแต่หมู่ครีเอเตอร์ผู้ใดสิมาขายอีหยังฮะ ตัดถิ่มไปเลยบางคนโทรมา เคยซื้อของซื้อหยังนะเขาโทรมา โอ้ยบ่มีเวลาดอกว่าบ่มีเวลาคุยทำงานไปผ่านมาแวะได้นะคะ ผ่านไปผ่านมาแวะบ้านยายอ้วนได้ ยินดีต้อนรับหมดทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับมากค่ะหมดแล้วยายอ้วนอันส่งงานหลาย ส่งงานหลายแล้วก็มาไลฟ์สดนำดีใจมากๆโทรมาอยู่หันมันบ่ทันหมดก็อย่าฝ่าวโทรมาหลายเถิด มันก็ยังพอกินอยู่